ครับ วันนี้วันแรกครับ เปิดงานครับ ที่สิบแปดที่อู่ลูกค้า ที่นัดเข้ามาก็เข้ามาได้ครับ ครับจะไปชมบรรยากาศกันว่าเหลือกี่คันรถครับ ก็จะพยายามเร่งให้ออกงานแล้วจังหวัด วันแรกของจังหวัด นี่ หลังจากสงกรารไม่ได้ไปไหนกักตัวอยู่บ้าน
โดนกักตัวคดีเยอะ
โดนกักตัวอ๋อดีดีว่าโมนี่ฮะ
ไม่เห็นเส้นนึงว่าหยุดว่าท่านเปิด
ทีดีว่ามาว่าทีดีทีดีไม่มาทำงานเลยซีดีไปไหนซีดี
เพื่อว่าอย่างนี้
นะ
ตีโพด
เอาปิดท่านมีมาคนมาจากคนมั่ง
ตีเลย ทำไมพอดีเลย
ซีดีเกือบติดคุกแล้วซีดี
ฮะ เฮ้ย
กันเขาว่าดึงไว้
เฮ้ย
รอบสองไปเอามีดมาเย่า
เฮ้ย
เอามาปั่นว่าสิมาเฮ็ดเนื้อกันว่าสิไปซื้อเนื้อมาจุบัว
ฮะ
ถามพี่หนึ่งเนี่ย
เอาเอามีดมาใส่เนี่ย
เออ
หาเรื่อง
ทำนองนั้นตัว
อืมเห็นบ่หาเรื่องหาเรื่องนี่เนาะแบบนี้เนาะอย่าไปเฮ็ด
ครับไปหาเรื่องอะไรเนี่ย
มันที่เป็นแนวอื่น
อืม
มันเป็นแนวเด้
ยังไงได้อยู่ไว้กับกลางจัง
อืม แจ้งเขาเคยแจ้งความข้อหาพยายามขายอย่างนี้นักตีอีกแล้ว
ตัดปัญหาเด้ก็บอกว่าเอาเมื่อเอาเมื่อ เดี๋ยวมันเกิดปัญหากันเพราะว่า
ได้มา
ผมเมาแล้วก็เมื่อแต่ว่า
มอบนอน
เออ
โอ้ไอ้
ก็นอน
บักบักเล่รู้จักกันบ่ครับบักเล่
เออ
เอ้ยเขากินน้ำกันเสมอ
บอกบอกเลยว่าอันเนี่ยลูกน้องผมนี่สองคนกับผมผมบอกอย่างนี้เชื่อผมหมด
อ่า
เออทำเป็นอย่างนี้ก็ไอ้เมื่อ เป็นคนบอกเองเนาะ
อืม
เขาก็เลยมีประกาศ
อืม
เอาเมื่อเด้ก่อนถึงมีปัญหา
อืม เดี๋ยวโดนใช่ไหม
เออก่อนบอกว่าเขาหูเขา
อืม อืม
มันแปะแต่ผู้เดียวเนาะ
อ่า
เขาคุยกันมันมวนเลย
อ่า
นี่ห้าปาร์ตี้กัน
อ่าสงสงสัยไม่มีเพลงฟัง
เออ
บ่
เครื่องเสียง
เอ้ย
ทางบ่
เอ้ยเครื่องเสียงเครื่องเสียงเสียอารมณ์เนาะ
เออเครื่องเสียงบ่บ่ปิดนี่นะ
เออเครื่องเสียงเสียอารมณ์เนี่ยอารมณ์เสียเนาะนี่ครับคนทุกการติดตามครับผมคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ ครับนี่จะพาไปชมช่างโอ้กันช่างประกอบกันนะครับโอ้ไปเที่ยวไหนมา
ตู้น้ำ
ประตูน้ำไปทำอะไรประตูน้ำ
โอ้ไปเรื่องนั้น
ฮะ
ไปเลี้ยงลำที่ประตูนา
เรียกอะไรนะ
เรื่องนั้นเขายื้อ
มาละ
ไปไปไปดูเขา
คนเยอะไหม
ยื้อ
ไม่ไปสีลมอ่ะสีลมคนเยอะ
ซึ่งลุงอ่ะไม่ได้ไป
เหรอ
ไปเสียมปารากอน
เหรอสยามพารากอนเลย เขาเล่นน้ำกันอยู่เนี่ย แถวสีลมแถวข้าวสาร <laughs> คนไม่ค่อยกลับบ้านกันเนาะปีนี้คนหน่อย คนอยู่บ้านไม่ค่อยมี
โอ้ไหนวันที่สิบเอ็ดผมยังติดจนนับวังหน่อยสามสี่อยู่โม
แม่นว่าอยู่บ้านไม่มีคนเด้
โอ้
แต่บ้านแต่บ้านปกติเห็น คนบางหลายเลยบ่มีคนไหมปีนี้เป็น
โอ้สี่สิบสอง
ปีนี้เป็นเงียบๆเลย
ร้านร้านออกวันที่สิบสอง
บ่า
เอ่อที่ห้า
ว่า
ไปฮอดบ้านหุ่มหนึ่ง
<laughs>
วันที่สิบสอง
ว่า
อืม
แต่ข่อยไปบ่บ่ติดเด้ข่อยไป
หลังจากไอ้นี่ไหม
เจนเขาปักอะ
จากไอ้เมืองพ้นติดโอ้ย
เงาเลยวะ
เออ
<laughs> ติดยาวเลยแบบนี้ยาวไปดิอ่ามาดูงานช่างทูหลังจากสงกรารมาก็จะ มีงานเก็บเก็บเล็กน้อยไปนะครับ